นี่จ้าสาวปูได้ปลาเก๋าตัวแรกแล้วนะวันนี้เรามาตกปลากันที่หาดกวินนะคะ วันนี้ออกมาตกด้วยเรือเล็ก นั่งได้แค่สองคนจ้า ปลาเก๋าตัวแรกตัวใหญ่จ้า จ้าเก๋าลิง เก๋าลิงเห็นไหม ฮะ สาวปูตกปลาเก๋าได้อีกตัวแล้วจ้า เก๋าอะไรไม่รู้นะแบบนี้ โอ้ตัวใหญ่ใช้ได้ ไม่ติดปากมานิดเดียว
โอ้ย
เอ้ยลุงบ่าวบอก ดำปีหมดแล้วนะวันนี้แดดดี <laughs> จ้ะ
เที่ยวเลย
ได้แล้วจ้าของลุงบ่าวหนึ่งตัว ปลาอะไรลุง
เดี๋ยว
ปลาอะไรไม่รู้นะ นี่ของลุงบ่าว อีกตัวของลุงบ่าวได้ลายผ่าตาจ้ะ ถ้าผู้ถ่ายตอนที่ดึงแบตไม่ทันนะ <laughs> จ้าขอดูหน่อยลูกขอดูหน่อย ลายผ่าตาอยู่แบบนี้นะ ได้มาแล้วจ้ะสาปู ของสาปูหนึ่งตัวปลาอะไรไม่รู้นะ <laughs> ปลาตัวที่ลุงบ่าวทำหลุดหรือเปล่าเหมือนกันเลย
เราเหมือนกันตัวเดียว
โอ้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 ย
มันโผล่วะ แต่เยอะกระติดนะโผล่วะ
อืม
จริงไง
ลุงบ่าวได้ปลาอะไรอีกแล้วนะ ปลาเหมือนของสาปู โอ้โหสุดยอดจ้า ลุงบ่าวได้ปลาเก๋าจ้าลุงบ่าวได้ปลาเก๋ามาแล้วเนาะ โอ้ ไม่ได้แต่ลุงบ่าววันนี้ สาวปูไม่ไขมันเลยนะไม่ก็ได้เลยสาวปูตก
ตัวเล็ก อะไร
ตัวกลางๆไซส์กลางๆอุ้ยมาแล้วจ้าปลาเก๋าลุงบ่าว ได้มาอีกตัวแล้วนะ
อุ้ย ก็
ปลาเก๋าอะไรไม่รู้นะ ปลาเก๋าแบบนี้ตัวมันจะไม่ค่อยใหญ่
ของแบบนี้เยอะ
ไหน อืม อุ้ยลุงบ่าวบอกว่ามาตัวใหญ่ตัวใหญ่เลยนะ
ทั้งหนึ่ง
ปลาอะไรไม่
เอาสลิด
โอ้ปลาสลิดหินจ้ะคิดตังนะ โอ้แต่ก็ใหญ่ของลุงบ่าวอยู่นะ ดีกว่าไม่ได้
สลิดหิน สลิดหินไม่ได้
ต้องปลดดีๆนะ โอ้ได้แล้วจ้า
เอาเปิดได้ดิ
มาอีกจ้ามาอีกจ้าของลุงบ่าวโอ้ ปลาอะไรแล้วจำชื่อไม่ได้ โอ้โอ้โอ้เออหางเหลืองนะ อุ้ยแต่ว่าตัวใหญ่จ้ะ ตัวสวยเลยจ้า มาแล้วจ้าของลุงบ่าวมาแล้วจ้าปลาอะไรอีกไม่รู้นะโอ้ปลาตะมะจ้ะ โอ้รอบนี้ได้ปลาตะมะ
โอ้ดึงเบ็ดเข้าอยู่กันนู้นตรงนู้น มิด
โอ้ยมันอมเบ็ดเข้าไปข้างในจ้ะ
นี่
แบบนี้ ไหนดูหน่อย นี่จ้าปลาตะมะนะ